เรามาดูเก้าอี้นวดนะครับ ตัวนี้จะบอกตำหนิก่อนนะครับ หนึ่ง ตำหนิหนังลอกนะครับ ตัวนี้พ่อค้าก็เลยลอกออกมาให้นะครับ คุณเนี่ยครับ ขูดออกมาให้จนหมดแล้วนะครับ ก็จะใช้ผ้าคลุมก็ได้นะครับ กับสองนะครับ แต่ก่อนตรงนี้มันจะนวดแรงมากครับ เวลาเขาเขานวดเขาจะแบบพลิกขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับ คือดันแบบแรงมาก แล้วก็ตอนนี้มันเบาครับ มันเบา กับขานะครับ ขามันก็จะเบานวดเบาไม่เหมือนแต่ก่อน คือจริงๆตัวเนี้ยเก้าอี้นวดตัวเนี้ยพ่อค้ากะเก็บนะครับ ก็คือเก็บไว้ใช้แล้วคราวนี้ดีเลยเอาเอาออกมามาลอง เอามาลองว่าจะว่าจะใช้เนี่ยแหละครับ คือเก็บไว้ใช้จริงๆ ก็คือมันนวดดีนะครับ ลองไปไล่นะครับ ไม่แน่ใจว่าถุงลมมันรั่วหรือสายมันรั่วนะครับ นะครับ มันก็เลยจะทำให้นวดเบานะครับ แล้วก็กับสองกับตอนนี้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แตกตอนยกลงนะครับ นี่อันนี้ก็คือเป็นด้านข้างนะครับ แต่เรามาดูบอดี้ด้านข้างก่อนนะครับ หนังสีแดงยังสวยนะครับ ไม่ได้ลอกนะครับ หนังมันคนคนละใจนี่กันนะครับ นะครับ แล้วก็มันก็จะมีเมนูนะครับ แมนนวล มีแมนนวล มีอัตโนมัติให้เราเล่นนะครับ ลองมาเปิดดู นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีโหมดนี่ด้วยนะครับ เหมือนไกวไกวเปเหมือนกับว่าไกวให้เราแบบหลับอะครับ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะครับ เราสามารถเปิดปิด แอล อี ดี ได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ นี่นะครับ เปิดปิด แอล อี ดี ได้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า แล้วเราเดี๋ยวเรามาลองดูโหมดนี้กันนะครับ อ่า ลองกดเดี๋ยวเราไปให้เขาสแกนเจอก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวสแกนไม่เจอเขาจะไม่ทำงานนะครับ ให้เขาสแกนหลังก่อนนะครับ เดี๋ยวลองดูเขาน่าจะสแกนเจอแล้วนะครับ เราดูระบบนวดเขาอ่า ตัวนี้เขาก็จะเอนลงเพิ่มนะครับ นี่ขาเขาจะนวดแล้วนะครับ นะครับ จริงๆขาเขานวดดีมากนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลย แล้วก็เขาก็จะมีถุงลมตรงนี้ด้วยนะครับ สามชิ้น ข้างละสามชิ้นนะครับ ตรงนี้ถุงลมยังแข็งแรงนะครับ แต่ขากับตรงหัวนะครับ แค่นั้นเอง เห็นไหมครับ อันนี้คือปีก อ่า อันเนี้ย เห็นไหมครับ อันนี้คืออีกด้านหนึ่งกำลัง กำลังไอ้นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่ มันเป็นสาม นี่นะครับ อันนี้ก็ดันแรงมากนะครับ มีตรง ตรงหัวไหล่นะครับ กับขามันเบา น่าจะเป็นเส้นเดียวกันนะครับ คือสายน่าจะเป็นเส้นเดียวกัน น่าจะรั่วครับ ไม่รั่วหรือก็หลุดเนี่ยนะครับ ลองไปไล่ดูนะครับ เนี่ย นี่ ปกติ นี่ ปกติตรงนี้แรงครับ ตรงนี้เบาละ นะครับ มันก็จะเบานะครับ เนี่ย มันก็จะเบานะครับ อ่า เห็นไหมครับ ตรงเบาะนั่งเขาก็บีบขึ้นมาค่อนข้างแรงมากนะครับ อ่า ตัวนี้เขาก็จะ ยกนอนลงไปเหมือนเดิมนะครับ ตามสเต็ปเขานะครับ อ่า อันนี้ก็ดึงขาลงนะครับ ตอนนี้ดึงขาลง อันนี้สำหรับยืดขาแล้วก็นวดนะครับ ก็เดี๋ยวลองไป ไล่ ไล่ดูเอาเองนะครับ ไล่ ไล่ดูนะครับ เดี๋ยวพ่อค้าจะขายตามสภาพนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูโหมดนี้ อ่า เดี๋ยวเรามาดูโหมดนี้นะครับ ปิด ปิดก่อนนะครับ นะครับ เรามาดูโหมดนี้กัน อันนี้จะเป็นโหมดเหมือนกับ ให้เรา เขาเรียกอะไรครับ โยกเหมือนเปลครับ โยกให้เราหลับ นี่เห็นไหมครับ อ่าเห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ จริงๆคอกับขามันแรงมากนะครับ แต่ผมเก็บเอาไว้ว่ากะเอาไว้ใช้ครับ เก็บไว้นานแล้วแหละ สงสัยมันมีน่าจะไม่ถุงลมรั่ว สายอาจจะหลุดนะครับ ลองลองไปไปดู เผื่อมีคนสนใจนะครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะโยกโยกโยกแบบนี้นะครับ โหมดนี้ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ